สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า พาเดินอีกแล้ว บรรยากาศ ช่วงดึกๆนะจ๊ะ จะพาไปซื้อ บะหมี่ชายสี่นะจ๊ะเขาเพิ่งเปิดได้2 วันเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หน้าเซเว่นเลยจ้า หน้าเซเว่นเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ร้านค้าก็เริ่มเก็บกันแล้วจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า แม่ค้า เอาบะหมี่เกี๊ยวพิเศษ
เกี๊ยวพิเศษ
จ้า
ใส่ห่อใส่ถุง
จ้ากลับบ้านจ้ะ เน้นน้ำเน้นน้ำเน้นผักให้เจี๊ยบนะพิเศษแต่เน้นน้ำเน้นผัก ชอบน้ำเยอะๆโรคจิต กินก๋วยเตี๋ยวอะเจี๊ยบชอบน้ำเยอะๆไม่รู้เป็นไร กินไม่หมดหรอกแต่จะชอบน้ำเยอะๆ เมื่อวานว่าจะตะโกนสั่งอยู่นะแต่ก็ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้นี่ไงร้าน
อยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆร้านของชำ
อ๋อตรงนั้นเหรอคะ
จ้ะ <laughs> เห็นขี่ขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็เห็นเดินไง
ใช่หรือเปล่านะ
ตะโกนสั่งดีไหมอะไรอย่างงี้
สั่งได้ค่ะ
<laughs> จ้ะ
ถ้าว่างก็เดินไปส่งให้ได้ เน้นผักอะค่ะ
เน้นผักชอบผักเยอะๆแก้เลี่ยน
เอาหมดเลย
ชอบผักเยอะๆแล้วก็น้ำเยอะ
เก็บแล้ว ถ่ายแล้ว
เนาะ
ๆหมูไม่ต้องเน้นเบื่อหมู
เบื่อหมู
เบื่อหมู
เก็บกี่โมงคะ
จ้าเจี๊ยบเหรอเน้นขายพูดถึงเจี๊ยบใช่ไหม เน้นขายกลางคืนก็ปิดประมาณตี 5กว่าๆตี 5จ้ะ
อ๋อยังมีคนเหรอคะ
ก็เป็นบางวันแต่ก็มีเรื่อยๆแต่ไม่เหมือนเมื่อก่อน ตั้งแต่เซเว่นมาเปิด <laughs>
อ๋อ เมื่อก่อนเซเว่นยัง
ประมาณว่าลูกค้านอกใจ
ก็เหมือนเรามาอย่างนี้แหละเพราะว่าตอนนี้
แต่ก็คือเราเคยขายไงแล้วก็อยู่ไปอย่างเงี้ย
ก็มีค่ามีลูกค้าประจำ
จ้ะ แต่ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
อันนี้เขาส่งมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ย
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อร้อยเอ็ด
ค่ะ
เปิดได้2 วันหน้าฝนน่ะเจี๊ยบห่วงหน้าฝนมากเลย <laughs> แต่
ใช่ค่ะ
ถ้าฝนเราไปแล้วนู่นแหละ
ดีนะมันปะปลายแล้วแต่ช่วงหน้าฝนน่ะอุ้ยสุดยอดเลยนะเวลาลมจะแรงก็แรงจริงๆนะจ้า
ใช่ แรงมากเลยเหรอคะ
พอตรงนี้มันไม่มีอะไรบัง
อืมใช่ ห่วงหน้าฝนนี่แหละ อืม ร้านมาเปิดใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า เปิดใหม่ได้2 วันนี้นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ นี่ มีเล้งแซบด้วยอุ๊ย
ครับเนี่ย
มีเล้งด้วย
ครับ
เดี๋ยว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 รอบหน้ารอบหน้า มีเล้งด้วยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า อยู่ด้านหน้าเซเว่นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ เปิดใหม่2 วันนะจ๊ะ มาอุดหนุนกันหน่อยนะจ๊ะ ให้อยู่นานๆนะจ๊ะ เพราะว่าไปหลายเจ้าแล้วจ้า <laughs> แซวแซวเพราะว่าไปหลายเจ้าแล้วจ้ะหน้าเซเว่น
ค่ะ จะได้มีเป็นเพื่อนอยู่หน่อยใช่ไหม
จ้า มาอุดหนุนกันนะจ๊ะ แม่ค้าจะได้ขายอยู่นานๆนะจ๊ะ
นะคะมาหามีลูก
<laughs> จ้า
ลูกยังเด็กอยู่
เหมือนกัน <laughs> พิเศษเท่าไหร่แม่ค้า
60ค่ะ
พิเศษ60 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า60 บาท ธรรมดา50นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ามาอุดหนุนกันได้เลย เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะแม่ค้า บ๊ายบายจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ให้ดูหน้าแม่ค้า <laughs> แม่ค้าบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
อุดหนุนด้วยนะคะ
<laughs> จ้า